นะวันนี้ผมมาเล่น Roblox map สงครามอีก map หนึ่งที่ไม่ใช่ map เมื่อกี้ ดีนะที่เราได้อยู่
ครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะฮะก็สะท้อนภาพของความเดือดร้อนของประชาชนโดยเฉพาะ
สี แดง เพราะสีแดง
แล้วก็เรื่องของ
อันนั้น นี่เราถนัดดาบเพราะเราเป็นรีวายแอคเคิลแมน
คุณผู้ชมฮะเรามาดูกันต่อนะครับก็ว่ากันด้วยเรื่องของโควิดเนาะ
เราเป็นรีวายแอคเคิลแมน
เพราะอะไรรู้ไหมช่วงนี้พอเราใส่หน้ากากอนามัย
มันไม่มีเอฟเฟกต์ด้วยไม่มีเอฟเฟกต์อ๋อเอฟเฟกต์ตอนตาย
ข่าวสารอีก
นี่มาดิมาดิมาดิ
เครื่องดื่ม
มันเป็นรีวายแอคเคิลแมน
กระชายน้ำผึ้งมะนาวซึ่งเหมาะมากกับช่วงโควิด
ตายเฉยเลย
คอรวมถึง
ไม่ใช่คนอื่นนะแต่เราตาย
คนเนี่ยไม่กินกระชายที่เอาไปผัดในพวกผัดชา
เล่นต่อเล่นต่อ
กลิ่นแรงหรือเด็ก
ฆ่ามันฆ่าทีมสีน้ำเงินเลย อ้าว แล้วทำไมตรงนี้มันค่า138
ของบริรักษ์
นี่ฆ่ามัน
นั่นคือกระชายน้ำผึ้งมะนาว
กูไม่ได้เรื่องเลย
สุขภาพนะ
เฮ้ยมันจะมาบุกธงเราจะเอาธงเราไป มันน่าจะเหมาะสำหรับ RPG บ้าง แล้วเองมาเกี่ยวอะไรเนี่ย
เย็นกระชายน้ำผึ้ง
เองไม่เกี่ยว
มาผสมกับกาแฟ
นั่น นั่น เอ๊ะฆ่ามันฆ่ามันเพื่อน อ้าวฆ่ามันเอ้ย นี่คือ รีวายแอคคอนแมนตัวจริง
ร่างกาย
เข้า
ในปริมาณที่พอเหมาะ
อะ ตาย
ได้ด้วยตอนนี้เนี่ย
ปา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 ปิ๊บปะปิ๊บปะปิ๊บปะปล่อยให้ ปาได้ไงเนี่ยเพื่อน
บริรักษ์ไทย
เออฆ่ามัน
ศูนย์บริ
โอเคฆ่าทีมเอ้ย มาดิไอ้พ่อหนุ่ม RPG มาดิไอ้ดาบ Roblox นี่มาดิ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 ฆ่า มันฆ่าไอ้พ่อหนุ่ม RPG เลย เฮ้ยพ่อหนุ่ม RPG อะไรล่ะ
ในการต้าน
เออถูกแล้ว
แต่ว่าก็ต้อง
ไม่ใช่ นี่
เหงื่อออกหรือว่า
พ่อหนุ่ม Roblox ฆ่าเรา
มาจากความเผ็ดร้อนแล้วก็เรื่องการลงของสรรพคุณของกระชายด้วยนะครับแต่ถ้าท่านอาการเยอะขึ้น
ต้องใช้ RPG แล้ว
ในปริมาณที่พอเหมาะ
ต้องใช้ RPG สินะ
เรามาดูเรื่องของ
อ๋อมันมีที่ฮิวอยู่
ในพื้นที่สีแดง ก็ยังคง
มาดิมาดิมาดิ
อาหารในร้าน
มีคนฮิวเลือดด้วยอาจจะเป็นทีมนี่
อยู่ในพื้นที่สี
ฆ่ามัน ฮิวเลือดฮิวเลือดก่อนฮิวเลือด เดี๋ยวสู้ไอ้หมอนั่นไม่ได้ ไอ้ผู้หญิง จะพูดไอ้หมอนั่นทำไมผู้หญิงเนี่ย เออรอดรอดรอด เออไอ้ Roblox ไอ้ Roblox
Restaurant and Coffee Town นะของเจษฎา
นี่ เฮ้ย เดี๋ยวใช้อันนั้นไปแล้ว
โอ้โหจำหน่ายอาหารสไตล์
อะไร ลุมไปเลยลุมมันโอ้โหตาย
และไฮไลท์สำคัญคุณคือการ
เพลงอะไร
ต่างๆภายในร้าน ใกล้ชิดถึงหาเลยนะฮะเขาบอกว่านี่
เก่งเลยอะ ไม่ทันตั้งตัว
เป็นแห่งเดียวในโลกเลยนะฮะ คือการแสดงโชว์ช้างคุณ
ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
นี่
เอามองไม่เอา
อยู่นี้คุณเข้ามาอยู่ในร้านเลยคุณรู้ไหมฮะอยู่ในร้านเลย
ลง มามานี่
นะครับนี่คือเจ้าราชากุฎีช้างแสนรู้วัย5 ขวบนะฮะเต้นรำเพลงออกลีลาโยกย้ายสายสะโพกกันเยอะเลยนะครับแล้วก็เด็กๆนี่ลูกค้าที่มาที่ร้านก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะฮะแล้วก็มีการแสดงของม้าแคระของนก
เราจะอยู่บน ต้นไม้แล้วก็ ยิง RPG ไม่รู้ว่า คนไหนคือคนไหนเพราะ มองไม่เห็น ว่าเป็นสีอะไร สีแดงมีคะแนนเยอะกว่า เข้ามาดีครับเข้ามาดีครับเข้ามาดีครับคุณผู้หญิงหน้า
สเต็ก เนื้อนำเข้าเกรดพรีเมียมจากอเมริกา
นี่ พ่อหนุ่ม Roblox
ราคาถึงกิโลกรัม
ยิงอะไรของคุณนะพ่อหนุ่ม Roblox
โอ้
นี่ เราคือรีวายแอคชั่นแมนตัวจริงนี่เองมันว่าหยุด
สเต็กเวียงจันทร์
คิดว่ามองไม่เห็นหรอเห็นชื่ออยู่นะ
เนื้อนุ่มลิ้นละลายในปากนะฮะ ส้มตำนะครับมีผักสูตรเผ็ดโบราณเมนูเครื่องดื่มก็เยอะแยะมากมาย
เห็นชื่ออยู่นะ เห็นชื่ออยู่นะ ไอ้พ่อหนุ่ม Roblox
และก็มีเมนูช้างตกมันคุณ
มัน ผู้หญิงเป็นผู้หญิง
มันเนี่ยคือชาเขียวปั่น
หิวเลือดก่อนหิวเลือด
ก็มา คือเมนูช้างตกมันชาเขียว
อ้าว ไม่รู้
เย็นสูตรเข้มข้นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือชากัญชาเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพด้วยนะฮะโดยคุณเจษฎาสิงโตอายุ39
มันหมุนอยู่กับที่แล้ว มันไม่โดนได้ไง
ปีเจ้าของร้านบอกว่าเดิมทีเนี่ยเปิดคอกเลี้ยงวัวเพื่อจำหน่ายพออายุได้
แปลกคนเนาะ ไม่หิวไม่หิวตอนนี้ยังไม่หิว
20 ปีนะฮะเขาก็เริ่มมาเลี้ยงม้า
เฮ้ย คะแนนมันตามตูดมาเรื่อยๆเลย
เป็นม้าแห่นาคคุณก็ไปตามม้าแห่นาคตามงานบวชต่างๆทีนี้ก็เริ่มเลี้ยงม้าจริงจังเป็นม้าถ่ายละคร
ต้องใช้ RPG ช่วยแล้วล่ะ RPG เรามี point อยู่ 900
นะฮะ เปิดเป็นสถานที่ฝึกสอนพานักแสดงมาขี่
point
เป็นภาพยนตร์ด้วยส่วนเปิดร้านอาหารคุณ
ไม่
ขี่ม้าเข้าร้านได้เลย
นี่คือข้อไม่ดีของ RPG
ทุกคนนี้ คือธรรมดานะจะขี่อยู่ตามอะไรนะ
ตามข้างนอกอยู่ในคอก
ข้างนอกตามคอกอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ขี่เข้ามาอย่างร้านนี้ได้เลยนะฮะทะลุรั้วก็ออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับก็เป็นบรรยากาศที่แปลกใหม่ดีนะฮะ
ฆ่ามันฆ่ามัน มาเดี๋ยวเพื่อน อะไรเพื่อนตัวเอง ก็นี่ไงเพื่อน
ใครต้องการเดินทางไปที่ร้านนะครับเปิดให้บริการทุกวันร้านตั้งอยู่ที่ด้านหลังของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพิกุลทองหรือว่าอนาวพิกุลทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับดูรายละเอียดก็ได้ที่ Facebook
งั้นเรา คุยกับ ตัวเองใน Roblox เราจะ headshot อะไรเนี่ย
ราชบุรีโทรสอบถามกันได้หมายเลขโทรศัพท์เนี่ยขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับอย่าลืมนะ
หรือ headshot ไม่รู้
ร้านนี้ให้กับ
headshot
โควิด -19 ด้วย
นี่ยิงมัน
ที่เป็นลูกค้าที่ไปเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามด้วยนะครับช่วยกัน
ใช่
ใครยิง
อย่าลืม
RPG ใส่เรา
นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับร้านอาหารเพราะว่าเราก็อยากเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารทุกคน
โอ้น่าจะฝั่งนู้น นี่เดี๋ยวยิงคุณผู้หญิงก่อนคุณผู้หญิงยัง
ใช่ครับ
อยู่ในห่วงเวลาที่กำหนดเนี่ยทำได้เราก็จะโปรโมทกันจะได้ไป
ไม่ดู ผู้หญิงอยู่ตรงนั้นอะ
ใช่ฮะ
ทานที่ร้านกันเยอะๆนะคะ
ส่วนเรื่องของอาชีพที่มีการปรับเปลี่ยนกันไปเราก็มีการนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อเนื่องด้วยนะครับ
เห็นไหม มันก็ตายแล้ว เฮ้ยยัง เอ้ยไอ้นี่มันใครเนี่ยไอ้นี่มันผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะพูดถึงวิกฤต ตอนนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเลยจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้น
มาฆ่าทีมเดียวกันทำไม นี่คุณผู้ชาย ค่ะ เราคือรีไว
ระบบโรงพยาบาลต่างๆก็จำเป็นจะต้องมีการขยายโรงพยาบาล
แอคเกิลแมน รีไวแอคเกิลแมน
เพื่อ